ไปให้นิดนึงของครูมนก็มีสิบนาทีนะคะ อ่ะ สีสีย้อมตะกี้คือมันคือสีฟุกซินนะคะ ก็คือเอาไปย้อมให้มันติด ดี เอ็น เอ เพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเรามีชื่อว่า เอ่อ ตัวชื่อตัวเต็มๆมันใช้ของมันอะเวลามันขดแน่นใช่ไหม มันเรียกว่าโครโมโซม ซึ่งโครโมโซม โครมาจากคำว่าสีนะคะ โซมมาจากคำว่าร่างกาย ร่างกายที่ย้อมเป็นสีนะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้สีฟุกซิน แต่ว่าใช้สีอื่นด้วยก็มีนะคะ ใช้สีอื่นด้วยก็มี ถ้าเป็นฟุกซินก็จะเป็นสีแดง อ่า ทีนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมนะคะ แต่ว่าก็ตั้งสมมติฐานไปก่อนว่าเป็น ดี เอ็น เอ นี่แหละนะคะ
กูชอบเร้าใจ
แต่ว่าเขาไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าเขาก็พบว่ามีสารอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ เช่นโปรตีนนะคะ
ตอนแรกเรานึกว่าจะไปอ่านแล้วดูไม่ได้เลยซะอีกยังเหลือบดูได้อยู่
แล้วก็ เอ่อนิวคลีโอไทด์มันมี
แก
แต่กลุ่มเรา
นิวคลีโอไทด์ของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีอยู่สี่แบบ ตะกี้เพื่อนก็พูดออกมาบ้างนะคะ
ยากนะเว้ย เนื้อหาย
เล็กน้อยนะคะ
จำไม่หมดหรอกเราบอกเลย
เอ ที ซี จี นะคะ
อืม
ก็คือกวานีน ซิโตซีน ไทมีน แล้วก็ลิวซีน
ใช่
อะดี
จบมาเป็น keyword แล้วก็ไปเหลือบดู
อะดีนีนนะคะ อันนี้เดี๋ยวกลุ่มถัดไปจะมาชี้แจงให้เราดูนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ทีนี้มาเริ่มที่คุณ เอ่อกริฟฟิสนะคะ
เฟรเดริกกริฟฟิน
อ่า อันนี้คือหน้าตาของสเตปโตคอคคัสนะคะอ่านว่าไม่อ่านตัว
ทำไม ทำไมว่ากิฟฟินวะ
P นะคะ ไม่อ่านตัว P อ่านว่า
นิว
pneumoniae นะคะ pneumoniae
นิวโมเนีย มันเหมือนอันนั้นอะ
เอ่อชื่อแบคทีเรียตะกี้เพื่อนหลุดพูดว่าเชื้อราไปรอบหนึ่งนะคะ มันอยู่คนละกลุ่มไปเลยนะคะ อยู่คนละกลุ่มเลย สเตปโตคอคคัส น้องสังเกตคำว่า coccus นะ ถ้าเกิดว่าคำว่า coccus มันจะเป็นแบคทีเรียที่เป็นท่อนๆ coccus เป็นท่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น spiral พวกนั้นจะเป็นแบบแบคทีเรียแบบเกลียวนะคะ สไปโรจีน่าอะไรประมาณนั้นนะคะ spiral นะคะ
ใจเย็น
มันจะมีแบคทีเรียเกลียวกลมท่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่อที่จำง่ายที่สุดนะก็คือ coccus นะคะ เอ่อ แบคทีเรียตัวนี้ทำให้เกิดโรคปอดบวมนะคะ มีสองสายพันธุ์นะคะ แบบสายพันธุ์แบบเรียบกับแบบหยาบนะคะ ก็คือ smooth นะคะ กับ rough นะคะ เหมือนกันเลย ทีนี้ตัวเนี้ยก็คือตัวที่เป็น smooth ตัวเนี้ยมันทำให้เกิดโรคปอดบวมนะคะ ในหนู แต่ว่ามันไม่ทำให้เกิด ถ้าเป็นแบบ R ก็คือไม่เกิดโรคปอดบวม
เกิดโรคในหมู สเตปโตคอคคัส
อ่ะทีนี้เขาแบ่งการทดลองนะคะ ถ้าเราดูตามหนังสือเลย เขาก็จะแบ่งการทดลองเป็นสี่ชุดการทดลองนะคะ สายพันธุ์ R สายพันธุ์ R ทำให้แบคทีเอ้ย สายพันธุ์ R เป็นแบบ rough ก็คือเป็นแบบขรุขระฉีดเข้าไปมันไม่ มันไม่ได้เป็น เอ่อ แบคทีเรียก่อโรคใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉีดเข้าไปมันก็ไม่ตายนะคะ หนูก็ไม่ตาย แต่ว่าหนูได้รับแบคทีเรียไหมได้รับนะคะ ต่อไปนะคะ ฉีดสายพันธุ์ S นะคะ ฉีดแบคทีเรียสายพันธุ์ S เข้าไป เรารู้อยู่แล้วว่าสายพันธุ์ S อ่ะ มันทำให้หนูตายนะคะ เพราะว่าหนูเป็นโรคปอดบวมนะคะ ฉีดไปหนูเป็นโรคปอดบวมหนูก็ตายนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ สองอันนี้ก็คือเขาเซตการทดลองเอาไว้เพื่อที่จะเป็น control นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม negative นะคะ คือกลุ่มปกติที่เหตุการณ์ปกติต้องเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาลองทำการทดลองนะคะ โดยการเอาสายพันธุ์ S นะคะ สายพันธุ์ S ก่อโรคหรือไม่ก่อโรค ก่อโรคนะคะ แต่ว่าเขาทำให้สายพันธุ์ S ก่อ เอ่อ ที่ก่อโรคตายด้วยความร้อนก่อนนะคะ คือฉีดอะไรที่มันตายไปแล้ว ฉีดแบคทีเรียที่มันตายไปแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ทำให้หนูตายนะคะ เพราะว่าแบคทีเรียก่อโรคอ่ะ มันตายก่อนที่จะได้รับการฉีดเข้าไปนะคะในหนูนะคะ ซึ่งก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาทำให้สายพันธุ์ S นะคะที่โดนความร้อนไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปบวกกับสายพันธุ์ R นะคะ สายพันธุ์ R นี่ก่อโรคหรือไม่ก่อโรค ไม่ก่อโรค สายพันธุ์ S ก่อโรค แต่สายพันธุ์ S ตายไปแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดเข้าไปในหนู ปรากฏว่าหนู หนูตาย แต่จริงๆแล้วสายพันธุ์ S ที่ก่อโรคเป็นไงคะ มันตายไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ตายคืออะไรเอ่ย คือ ดี เอ็น เอ ของมันนะคะ ดี เอ็น เอ ของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตะกี้ที่เพื่อนให้คำตอบคำตอบแรกก็คือ มีการ transformation เคยดู transformer ไหม จาก B เป็นหุ่นยนต์กลายเป็นรถ นึกออกไหมคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือจากแบคทีเรียนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำให้ตายไป แต่ในตัวมันยังมีสารพันธุกรรม ซึ่งตอนนี้เขายังไม่รู้นะคะ เขายังไม่รู้ว่าสารพันธุกรรมที่อยู่ในสายพันธุ์ S ที่ถูกทำให้ตายเนี่ยเป็นอะไรนะคะ แต่ว่ารู้ว่ามันสามารถ transformation transformer transforming เข้าไปได้นะคะ ซึ่งไปอยู่ในตัวสายพันธุ์ R ที่ยังไม่ตายแต่มันยังไม่ก่อโรค โอเคไหมคะ พอฉีดเข้าไปก็เลยทำให้หนูตายนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองแรกของคุณกริฟฟิธนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการสงสัย คือรู้แหละว่ามันมีอะไรบางอย่างที่สามารถส่งต่อได้นะคะ ก็คือการส่งต่อทางพันธุกรรมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณมันจะเกินสิบนาทีไหม อ่ะ ไปนะคะ ต่อไปก็คือเป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มของเอเวอรี่นะคะ เขาก็เอาแบคทีเรียตัวเดิมเลยมาทดลองนะคะ เปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็สกัดก่อนเลยนะคะ สกัด เอ่อ ดี เอ็น เอ เอ่อ สกัด เอ่อ สารนะคะ จาก เอ่อ แบคทีเรียสายพันธุ์ S นะคะ ทำให้ตายก่อนนะคะ แล้วก็สกัดเอาลิปิดและคาร์โบไฮเดรตออกนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเวลาสกัด ดี เอ็น เอ นะคะ ก็คือเอาพวกลิปิดกับคาร์โบไฮเดรตออก เพราะว่ากลุ่มนี้มันก็จะอยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์กับถ้าเป็นแบคทีเรียก็จะมีผนังเซลล์ด้วยนะคะ ก็จะเอาออกไปก่อน ก็จะเอาเฉพาะข้างในนะคะ คือตัวที่เราต้องการศึกษา ก็คือจะเหลือแค่โปรตีนนะคะ ดี เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ โอเคไหมคะ การที่เขาเอาลิปิดกับคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตออกเพื่อว่าอะไรเอ่ย เพื่อลดตัวแปรให้มันเหลือน้อยลงนะคะ เขาสงสัยแค่สามตัวว่าสามตัวเนี้ยตัวไหนคือตัวที่สามารถส่งต่อทางพันธุกรรมได้นะคะ ปรากฏว่าเราทดลองเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็แบ่งแบ่งออกมาเป็นสี่ชุดนะคะ ชุดแรกนะคะ เขาเติม อาร์ เอ็น เอส ลงไปนะคะ การที่เติม อาร์ เอ็น เอส ลงไปแสดงว่าเหลือแค่อะไรคะ เหลือ ดี เอ็น เอ กับโปรตีนนะคะ นะคะ ก็เขาก็จะพบตัวแบคทีเรียสายพันธุ์ S นะคะ อีกอันหนึ่งเติมโปรตีน S ลงไปนะคะ แล้วก็เติมแบคทีเรียสายพันธุ์ R ลงไปนะคะ พบแบคทีเรียสายพันธุ์ S นะคะ
ของอะไรอ่ะ
ก็คือแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่า
อ่า กลุ่มเรากลุ่มสามนะ
ถ้าเกิดว่าเรากำจัด R
รู้ไหม ว่าอะไรนะ
อาร์ เอ็น เอส ใช้กำจัดอะไรคะ
อ๋อ
อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ใช้กำจัด อาร์ เอ็น เอ นะคะ โปรตีน S ใช้กำจัดโปรตีนนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้เหลืออะไรอยู่นะ เหลือ ดี เอ็น เอ กับโปรตีนใช่ไหม
ของเรากลุ่มสี่ป่าวะ
คือไม่รู้ว่า ดี เอ็น เอ หรือว่าโปรตีนนี่แหละที่สามารถเกิด transform เกิดเกิด transformation ได้นะคะ ก็คือยังพบสายพันธุ์ S อยู่ทั้งๆที่เราใส่สายพันธุ์
ต้องถามมันเรียกว่าอะไรที่เราไปดูกันคร่าว
R มองมองออกไหม
Transformation ก็คือไอ้นั้นไง
มองออกนะคะ
เราอ่ะฉีดแบคทีเรียเข้าไปใช่ไหมแล้วถึงทีนี้มันมีไอ้ด้วย transforming substance อ่ะมันเป็นการเปลี่ยนจาก
อ่ะอันนี้ต่อไป อันนี้โปรตีน S ใช่ไหมกำจัดโปรตีน S ออกไป คือมีดีเอ็นเอกับอาร์
มันเป็นการเปลี่ยนจากเอ่อแบคทีเรียสายพันธุ์ R ไปเป็น
เอ็นเอนะคะก็พบสายพันธุ์ S
S เขาเรียกว่า
ทีนี้การทดลองการทดลองอันนี้
transforming substance
เติม ดี เอ็น เอเข้าไปนะคะก็คือไม่มี
ๆเปลี่ยนในดี เอ็นเอ ใช่ไหม
ดี เอ็น เอ แล้วใช่ไหม พอไม่มี ดี เอ็น เอ แล้วเป็นเป็นไงคะ เราไม่พบสายพันธุ์ S คือสายพันธุ์ S มันไม่สามารถเอ่อเกิดการ transformation ได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อ
อันหนึ่งอ่ะไอ้ต่อไปเว้ย ต่อไปอ่ะการสังเคราะห์ดี
ไอสิ่งที่มันไม่ยอมตายนะคะ
เอ็น เอ ของแป้งมึงอะไร
สิ่งที่มันเกิดการ transformation ก็คือส่งต่อไปยังรุ่นลูกหลานได้เนี่ยมันก็คือ
อันที่สอง
ดีเอ็นเอ
การควบคุมและส่งเสริมการ
นะคะเขาก็เลยได้ข้อสรุปนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัว control นะคะ ก็คือไม่ได้กำจัดอะไรออกเลยนะคะ อันนี้ก็คือแสดงว่ามีสารทั้งสามอย่าง
ไอ้แป้งสุดท้าย
มีคำถามเพิ่มเติมไหม
อ๋อเสียน
ไม่มีครับ
รู้เรื่องนะคะ
โรคใบด่างใบยาในใบยาสูบ
อันนี้สักหน่อยไหม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องไวรัสนะคะของเพื่อนนิดนึง ก็คือตะกี้นะคะที่เพื่อนพูดถึง bacteriophage นะคะ ก็คือว่าคือในในพวกแบคเอ่อไม่ใช่ คือคำว่า bacteriophage เนี่ยมันคือพวกเอ่อกลุ่มไวรัสนะคะที่แบบว่า
ซื้อที่ตั้งขากล้องสักอันดีกว่า ถ่ายนานจัด
คำว่า phage phage ก็คือชนิดหนึ่งของไวรัสนะคะ
อืม
ก็คือเขาจะมี ดี เอ็น เอ หรือไม่ก็ อาร์ เอ็น เอ ของตัวเองนะคะ ที่เป็นสารพันธุกรรมของตัวเองนะคะ ก็ไปใส่ที่คนอื่นๆได้นะคะ
ไอ้ transformation นั้นคือเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนอะไรนะ
โอเค
Transforming
อันนี้เป็นความรู้ทั่วไปนิด
แล้ว
เออ transforming substance อ่ะมันเป็นตัวที่ทำให้ไอ้
หน่อยนะคะ โอเค
เนี่ยมันจะเป็น F
ถ้า
เป็น
อืม
ไม่มีคำถามสงสัย
ตัวตัวที่ทำให้ไอ้เนี้ยเปลี่ยนเป็น
อ่าเป็น
ครูมนก็จะ
S
แต่มันไม่ใช่กระบวนการมันเป็นแค่ตัวเฉยๆ
มูฟไป ครูมนใช้สิบ
อ๋อ
เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเราใส่เอนไซม์เข้าไปอ่ะ
สิบนาทีพอดีเป๊ะนะ โอเค
อืมแล้วแล้วแล้วกระบวนการชื่อว่าอะไรมีชื่อไหม
เราก็จะไปกลุ่มถัดไปนะคะ ก็คือกลุ่ม
กระบวนการ
กระบวนการ
ของ
เขาเรียกว่า transformation ไง transformation เป็นกระบวนการ
อ๋อโอเค
องค์ประกอบทาง
transforming มิ่งกับ mation
ดี เอ็นเอ นะคะ
มิ่งอ่ะมันมีคำว่า substance แสดงว่ามันก็
เชิญค่ะ
อ๋อ
เป็นมึงเคยเรียนเรื่องเอนไซม์ใช่ไหมเอนไซม์ไอ้พวก
เออ
substance อ่ะเออมันเหมือนกับเป็นแบบตัวกระตุ้น
อ๋อ transforming substance กับ transformation เออเข้าใจละจำได้ละ
มึงอย่าลืมว่า F trans
ทุกอย่าง everything มันง่ายของกลุ่มเรา